เป็นใครก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับผมกับปลาของความหวังหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยเมื่อมันเกิดอาการป่วยหรือเกิดความเสี่ยงในการสูญเสียเนี่ยเป็นใครก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ มันปวดใจ ปลาซากุระขาวแป้งของผมตัวนี้เนี่ยมีอาการน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับหลังจากที่เขาคลอดลูกเบ่งลูกกันออกมาแล้วนะครับเนี่ยเขาได้เกิดอาการเสียการทรงตัวแล้วก็เกล็ดตรงใต้ท้องเนี่ยมีอาการง้างออกมานิดนึงนะฮะไม่รู้ว่าเกิดภาวะอักเสบหรือติดเชื้อภายในอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่อาการนี้มันน่าเป็นห่วงมากๆครับผมกับปลาที่เป็นความหวังของหมู่บ้านหลายๆคนที่เลี้ยงปลาบอลลูนจะเข้าใจดีนะฮะว่าตัวแม่พันธุ์ของเราเนี่ยที่เรามีความหวังกับเขามากๆเนี่ยถ้าเกิดการสูญเสียไปเนี่ยจะเกิดอาการบอบช้ำเจ็บช้ำน้ำใจอะไรขนาดไหนนะฮะและอาการนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยครับผมนั่นคือ czbacta ครับผมจะใช้ช่วยบรรเทาอาการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับผมซึ่งปลาตัวนี้มีอาการอย่างเห็นได้ชัดว่าน่าจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียภายในนะฮะตัวนี้จะช่วยได้นะครับผมแถมยังใช้รักษาพวกอาการตาโปนปากบวมเกล็ดพองแผลติดเชื้อครีบหางเปื่อยตกเลือดตาขุ่นได้อีกด้วยนะครับผมที่การใช้ก็แค่ 5 cc หรือครึ่งฝานะครับผมต่อน้ำ50 ลิตรและใช้ติดต่อกัน 7-14 วัน เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับผมวันละ 30-50% ในช่วงของการรักษานะฮะเน้นย้ำปลอหมายเหตุไปเลยนะครับผมทุกการรักษาเนี่ยเราควรที่จะอดอาหารเขานะฮะอย่าให้กินอาหารระหว่างการรักษา แล้วก็เพิ่มออกซิเจนไปในน้ำด้วยครับผมระหว่างที่ใส่ยานะจะช่วยให้ปลาสดชื่นและฟื้นตัวได้ไวครับเดี๋ยวปลาตัวนี้แม่พันธุ์ของผมตัวนี้จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยนะครับ